ความสุขในชีวิตคู่นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความรักเท่านั้นนะคะ แต่ความเข้าใจเรื่องของสุขภาพโดยรวมถึง sexual wellness เนี่ยเป็นปัญหาที่หลายคนเนี่ยอาจจะมองข้ามนะคะ หรือว่าบางคนมองว่า ไม่ได้มองข้ามค่ะ แต่ว่ามีความกังวลหรือความกลัวในเรื่องของสุขภาพด้านนี้นะคะ เลยทำให้แสดงออกในแบบที่ไม่มีความสนใจเรื่องนี้นะคะ คุณคะ sexual wellness คืออะไรคะ ก็คือเรื่องของความสมดุลระหว่างร่างกายแล้วก็อารมณ์ในชีวิตคู่ คือเรื่องของเพศนะคะ เรื่องของสุขภาพ ร่างกายมันมีความสำคัญกันทั้งหมดค่ะ ทำไมมันถึงมีความสำคัญคะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสร้างความใกล้ชิดมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็มีความเข้าใจในกันและกันมากขึ้น ลดลดปัญหาการเกิดความเครียดในความสัมพันธ์ของชีวิตคู่นะคะ โดยเฉพาะบางคู่เนี่ยอยู่กันนานๆนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของความห่างเหินนะคะ แล้วก็ทำให้เอ่อเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมัน ห่างกันมากขึ้นนะคะ อันที่สามก็คือมันเป็นการช่วยทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น การมีสุขภาพทางเพศที่ดีนะคะ ส่งผลได้มากนะคะ ต่อสภาวะการมีชีวิตคู่นะคะ หลายคู่นะคะ ละเลยเรื่องของสุขภาพทางเพศ sexual wellness อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไปมุ่งเน้นกับลูกนะคะ ไปโฟกัสกับลูก หรือเรื่องของอันที่สองก็คือเรื่องของ เอ่อชีวิตประจำวันนะคะ เช่นมันตื่นมาเป็นรูทีน คือตื่นมาตอนเช้าก็ต้องรีบออกจากบ้านเพราะว่ารถติดนะคะ รีบไปส่งลูกนะคะ ส่งลูกเสร็จก็รีบไปทำงาน ทำงานก็ทำงานหนักมากนะคะ นั่งอยู่บนโต๊ะ แล้วก็ทำงานประชุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ หรือว่าเป็นการทำงานประชุมจริงๆ กว่าจะกลับนะคะ ก็ต้องรีบตาตาเหลือกกลับนะคะ เพราะว่ากลับช้าก็รถติด แล้วต้องไปรับลูกนะคะ แบบนี้กลับมาถึงบ้านก็เหนื่อยนะคะ ต้องรีบพาไปกินข้าว แล้วก็ทำการบ้านนะคะ ยังไม่ทันอะไรเลยก็ค่ำแล้ว ก็ต้องรีบนอน เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า พอชีวิตมันเป็นวงจรแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้การดูแลเรื่องสุขภาพหลายๆอย่างของตัวเราเองก็ ให้ความสำคัญน้อยลง บางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมาก แล้วก็น่าแบบดูทรุดโทรมนะคะ ดูเพลีย หรือบางครั้งนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ดูแลเรื่องของเอ่อ สามีนะคะ หรือว่าคู่ของเราเลยนะคะ ก็ อาจจะละเลย ดูเหมือนจะละเลยนะคะ แต่จริงๆอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าละเลย แต่ว่า เราอาจจะด้วยด้วยเวลาด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปนะคะ เชื่อว่ามันคงเป็นซีนารีโอที่พบได้บ่อยๆในชีวิตของเอ่ มนุษย์เงินเดือนในทั่วๆไปในปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เรื่องพวกนี้มันก็เป็นปัญหาได้ นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยเสริมสุขภาพ sexual wellness ของเราเนี่ยให้ดีขึ้นได้ นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะคะ ก็มีชื่อว่า Hima Spray ค่ะ Hima Spray นะคะ เป็นลักษณะของโพลิเมอร์ที่ละลายอยู่ในน้ำบริสุทธิ์นะคะ วิธีการใช้ด้วยรูปแบบลักษณะของหัวสเปรย์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่หัวที่มีสเปรย์ที่มีหัวยาวนะคะ เพราะนั้นเนี่ยเราจะใช้พ่นไปในบริเวณช่องคลอดก่อนมีเพศสัมพันธ์นะคะ มันก็จะช่วยทำให้เป็นเหมือนตัวเคลือบนะคะทำให้ เวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ต้องเจ็บนะคะ หรือบางคนเนี่ยที่มีภาวะช่องคลอดแห้งนะคะ แล้วเรารู้สึกถึงความเจ็บในการเสียดสีนะคะ ระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์ จนเรารู้สึกกังวลและกลัวกับการมีเพศสัมพันธ์นะคะ Hima Spray ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยทำให้คุณนะคะมีความสุขมากขึ้นนะคะ เพียงแค่พ่นนะคะ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ก่อนมีเพศสัมพันธ์ หลังจากที่ใช้แล้วไม่จำเป็นต้องล้างออกนะคะ ผลิตภัณฑ์มีความปลอดภัยเป็นฟู้ดเกรดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของคุณภาพที่ปลอดภัยนะคะ กินได้กลืนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Hima Spray ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยทำให้มีความมั่นใจให้กับคู่รักมากขึ้น นะคะ อย่าลืมนะคะ เรื่องของการดูแลชีวิตคู่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ไม่เพียงแค่การดูแลสุขภาพ ไม่มีเพียงแค่การดูแลชีวิตคู่เท่านั้น การดูแลสุขภาพของเราที่จะส่งผลทำให้การมีชีวิตคู่มีความสุขมากขึ้น ก็มีความสำคัญนะคะ การใช้ตัวช่วยใหม่ๆนะคะ เป็นสินค้านวัตกรรมอย่าง Hima Spray นะคะ จะช่วยทำให้คุณมีความสุขเพิ่มเติมได้นะคะ อย่าลืมนะคะ Hima Spray ค่ะ